แม้สร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้ ก็จงพยายามบอกกล่าวถ้อยคำอ่อนน้อมถ่อมตัว การคุยโวโม้โอ้อวด จะลดคุณค่าของผลงานลงมา ยิ่งคุยมากเท่าไหร่ คำโอจะไปลดความดีความชอบ ทำให้ฝูงชนพยายามมองข้ามความดีความชอบของเราไป ส่วนบุคคลที่ทำผิดพลาดร้ายแรง แต่ถ้าหากขวนขวายออกมายอมรับผิด กล้าเปิดเผยโทษของตน ฝูงชนจะพากันให้อภัย คำขอโทษเป็นคำศักดิ์สิทธิ์ ที่ผู้ทำผิดสามารถพึ่งพาได้ ถ้ายิ่งพยายามหลบเลี่ยงความผิด ฝูงชนจะยิ่งนำความชั่วร้ายของเราออกมาโพลธนา คำพูดสองชนิดนี้มีค่ายิ่งกว่าทองคำ คือคำพูดถ่อมตน และคำพูดขอโทษ
Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม